พญานาคนะ
แต่ว่ามันถือว่าได้ดอกซับไปเก่ามันขายนั่นนั่นสามเจ็ดเก้าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันอันนี้ก่อนแปดพักมันยังมึงเอาอีกเนาะ สามแปดเก้าแล้วก็
ไทย
ถ้าว่าน้ำถูกมันก็
นี่เด้น้ำถูกเบิ่งมาว่านั้น
อืมแม่นอีหลี
ของจริงเลย เบิ่งเลยทุกคนเลยตัวนั้น บ่กันเลย
สองศูนย์หกอีหลี แม่เห็นบ่อยู่เลย
ตาบ่เห็น
เอ๊ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อน
แล้วต้มแม่มันน่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs>
อยากฟาดมาเขาเลย เสียได้เขาเอาเข้าให้เขา
ตัวหงยงเนาะยายเมียงเนาะ
อืม
ตัวน้ำถูกปงยงเลยเลย
ต้องถึงนะ
เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
ก็ได้มาแล้วไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวหัวกันเลย
มันก็มันไผมันมัน
สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้าน บุอะไรหมู่ที่หกตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับมื้อนี้มา หาหวยให้พี่น้อง <laughs> มาเป็นหาหวยมาตามหวย
โชคลาภโชคลาภ
นี่ ผู้ หาโชคลาภให้
แมน
เนี่ยย่ายโอ้โหแต่ก่อนนี่โคตรหลายเลยครับ เมื่อสักครู่นี่โคตรหลายบ่ย่าย
หลายหลาย
เนาะ หลายเลยครับโอ้โหเต็มมองนี่บ่มีหมองนังผมก็เลยถ่ายทำข่าวก่อนนะครับถ่ายข่าวถ่ายหยังก่อนนะเดี๋ยวกันสวัสดีครับพี่
แล้วก็มีศูนย์หก
เอ่อ คุณอำนาจครับสวัสดีครับพี่อำนาจแล้วก็พี่สาย
ท่านไหม
สุนีนะครับ สายสุนีพี่อำนาจ เอ่อหกเก้าเก้าหกกันวะเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งครับข้างข้างในว่าเบิ้งได้ไม่หยังแต่ผมถ่ายไปแล้วแหละเมื่อสักครู่นี่โคตรหลายแห้ง
แม่นถ่ายไว้เบิ่งเบิ่ง
เนาะ บ่นี่กะสิมาถึงตาหมูเฮาคนนี้น้อยเนี่ยมันจะได้เข้าง่ายมือสักครู่นี่โคตรหลายแห้ง เนาะ
แม่น
เพิ่นได้ไม่หยังนี่เนี่ยเอาถามยายก่อน
ตายได้
คอยได้
ได้หยัง
สองศูนย์หกเลยนี่คอยกำลังมานี่
สอง อ๋อสองศูนย์หกได้กำลังมา
แมนกำลังมาได้นี่
กำลังมาเห็นบ่เนี่ย
แมน
โอ้
กำลังมาเดี๋ยวนี้
อัน อันยายยายเสื้อสี
ยายได้สามเก้าแปด
ที่สัง
เสื้อสีสีฟ้าสวยๆนะครับยายสวยๆหน่อยเด้อ
อันนี้ ต้นนี้ก็ ตายอะไรเราได้ว่างนึงว่าท่าน
เออ
สอง
ใดอันนั้นดอกกันอะไรสองอย่างล่ะ
อ่ะ
สองศูนย์หก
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 แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิงเดี๋ยวให้ถามยายก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แมนนี่
สวัสดีครับพี่เอ่อ ทีซีแล้วก็คุณสิทธิชัยสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่ อันนี้ย่ายเจ้าของเจ้าของเจ้าของที่นะครับอันนี้เขาบอกว่า เหมือนรูปรูปคล้ายๆพญานาค อันนี้กับความเชื่อของชาวบ้านเด้อใครจะเห็นใครจะเห็นเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่
แม่นพญานาคอะไรหมู่ข่อยก็ว่าจั่งซั้นแหละ
อ่า อันขาวๆนี่เพิ่นทาแป้ง
แม่นแม่น
เนาะ <laughs> อยู่ข้างล่างก็ได้เลขเพิ่นจุดอยู่เพิ่นเพิ่นจุดเรียบร้อยแล้วได้ อืม
ได้ได้
เฮ้ได้มีหยังเนี่ย
ผมเห็นอยู่
ไปเห็นอยู่หม่องใด
นี่แหละนี่
มาเพิ่น
สิบสอง
สิบสองเพิ่นมาโดนแล้วแหละ
ครับ
เนาะ
ครับ
มาโดนแล้วจ้ะนะยายนี่เพิ่งมาปูนอยู่ทั้งข้างนอกก็มีหลายเดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อนครับอ่ะ
สองสิบเก้า
ปากกูบ่ได้พาเล่นได้นี่มึง
อัน เลข เลขอิหยังก่อนนี่ที่เพิ่นได้ไหม
สองศูนย์
เลขทูบเลขทูบ
สองทูบเลย
เลขทูบโอ้ยเลขทูบเลขทูบเพิ่นได้หยังก็
สองศูนย์หก
สองศูนย์หกนั่นเลขทูบเพิ่นได้สองศูนย์หกครับพี่น้องเออนี่ เห็นบ่
เห็นแหละเนาะคักเลยเลยเนาะ
คักเลยเห็นบ่
แมน
สองศูนย์หกครับ
แมน
นี่
คักเลยแหละตัวนี้นี่บ่มีให้ไผตัว
อืมยายเคยถูกมาแน่บ่อยู่นี่นี่
มาเรื่อยๆอยู่แหละ
อัน
บ่
เอาเอาหมดก่อนก็ถูกตรงโต้เลยได้ย้ายไปได้ซื้อ
อ๋อเป็นหยังจะบ่ซื้อ
ซื้อบ่เป็น
หลงก็รับบ่หลงบ่แม่นสิบ่ได้ซื้อดอกหลง
ซื้อบ่เป็นมันออกเหล็กราง
อ๋อ เพิ่นเพิ่นเพิ่นหลง
เหล็กเหล็กบนนั่นมันอันก็เลยบ่ได้ซื้อ
อืม อ๋อเลขบนเนี่ยมันอันเลยบ่ได้ซื้อ
จ้า บ่ได้ซื้อ
หายหายเอิก
อ๋อ
ตรงโตเลย
ตรงโตเลย
ตรงโตเลยแต่บ่ได้ซื้อ
อืม
วันนี้ให้
ครับ
เอาเอางวดที่สองก็ได้สิบเจ็ด
แม่นเด้อชัดเลย
งวดที่สองก็ได้สิบเจ็ด
ได้สิบเจ็ดปัดพีมาเบิ่งทั้งเสาได้สองเจ็ดไปเสือแต่สองเจ็ดสิบเจ็ดแล้วบ่ซื้อ
ไป อ้าวสิบเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออสิบเจ็ด
บ่บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
โอ้
ข่อยคนบ่ฮู้ซื้อเลขก็เลยบ่ซื้อ
<laughs> โอ้ยเนาะ
เออ
เนาะ
อะไรว่าบ่ออกอีหยัง
เออ
โอ้
หัวพญานาค
ย
เอางวดนี้เนาะงวดนี้งวดนี้ยายเห็นหรือยังแน่ๆนอกจากเลขทูปแล้ว
ได้เห็นสามแปดเก้า
สามแปดเก้าเห็นตรงไหน
นี่เห็นตรงนี้เลยนี่ แต่ก็หายหายไปแล้วแหละไอ้นี่
หายตรงไหน หายไปแล้วนะ
เออหายไปแล้ว แต่ตะบิดนี่หายไปแล้วนี่
อ๋อ อ่า
หายไปแล้ว
สามแปดเก้า
สามแปดเก้าอืม
ยายเห็น อืม
หายไปแล้ว
ไหนเอา
คือว่าสามแปดเก้าคือว่าหยังเยอะแม่นบ่
มา อ๋อ
แม่นหาตะมีดก็ตรงโตหวะ
แม่ละวะยายละวะ
อืมตรงแรกก็เห็นหลายอยู่เขาเห็นหลายคนอยู่ตะกี้หลายคนอยู่ได้ครับ
คุณเด้คุณเด้
อ่าเพราะได้ทำข่าวไว้แล้วก็เลยมาไล่สดแน่
แต่เลขทูป แต่เลขทูปนี่มันชัดเจน
เลขทูบชัดเจน
จ้าเลขทูปชัดเจน
มักบ่เลขทูบทูบเนี่ย
แม่นอยู่แม่น
มักมักบ่
แม่นอยู่
มักอยู่สิเอาอยู่เว้าตรงๆแหละ
สิเอาอยู่
สิเอาอยู่คอยคนลิ้นคอยบ่แม่นคนบ่
อ๋อ
นี่นี่ก็ถึกดูนี่
ลิ้น
คนนี้ถูกรู้
นี่คน เออถึกดูนี่ก็ถึกทุกงวด
โอ้ สวัสดีครับพี่จำปีครับ สวัสดีครับผม
ได้ได้นี่คือดุ
ถูกถูกยักบาทหมด
เทื่อละร้อยก็มีแล้วร้อยกว่าเออ
ถือละร้อยก็มี อ๋องวดนี้
จ้านี่ไหม
ใจเอาแท้ๆ
ใจแต่เหล็กใด
เอาตัวไหน
บอกว่าใจใจเอาแต่แท้ๆก่อนสิบอกเจ้าค่อยซื้อไว้แล้วเลขแปดเก้าเก้าแปด
ก็นะ
แปดเก้าเก้าแปดโอ้โห
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
เออค่อยเอาหรอก
ถ้าซื้อหวยแต่ซื้อหวยใต้ดินซื้อ
มันบ่ได้ดอก เขาบ่ขายให้เจ้าดอกหวย
อะเป็นหยัง อัน
เขาอันเขาอัน
ใต้ดินเขาอั้น
เขาไม่
เออ
อืม
ขายดอกเห็นข่อยว่าข่อยเห็นเหล็กถึงแต่เหล็กอัน
เขาอั้น
เออ
ตี
บอกกันค่อยค่อยซื้อแล้วค่อยซื้อลอตเตอรี่คู่หนึงเหรอเก้าแปดแปดเก้า
อ๋อเก้าแปดแปดเก้าแต่ซื้อตรงได้ตรงใต้ดินนี่บ่ได้แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้
มันอันเนาะ
ใต้ดินค่ะแม่นมีก็
อันแล้ว
เอ้าเขาบอกอั้นหมดแหละ
อืม เขาอันเลขอันตลอดกาลเนาะ
แม่น แม่น
อันอัน
อ๋อ เอาเพิ่นกำลัง
แต่ตัวนี้ก็สิเอาเลยนะ
อันนี้เพิ่นเห็นอยู่แถวๆนี่บางคนก็เห็นเป็นเจ็ดศูนย์เอ้ยหยังก็
เจ็ดศูนย์ก็ว่าสิ
เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเห็นจังไหนก็
เจ็ดเจ็ด
มองไหนก็มองไหนก็
นั่นมึงนั่นเราต้องมึงย้ายขาแห้งด้วยนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวได้สิตี
ย่ายย่ายย่ายฉี่ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง
ยายโลด
เจนจังหน่อย
ตี
มาหาไกลๆตายาย
ตีเป็นสิบเอ็ดก็ได้เจ็ดเจ็ดก็ได้นี่นี่ตรงนี้
ไหเป็ด ตรงไหน
นี่อันนี้
อ่า
นี่นี่
ไหน
เจ็ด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 มา
นี่
ไหตรงไหนอ๋อเบิ่งเกิ่งเลยบ่นี่
นี่นี่ นี่นี่ นี่เออมันเกินเลยหนึ่ง
อืมเพิ่งเกิ่งอีหลี
เบิ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ว่าเจ็ดเจ็ดก็ได้
เกิ่งบ่
ก็ได้เอา
แต่ข่อยไม่ได้เบิ่ง
เดี๋ยวแต่ผู้มา
เจ็ดเจ็ด
น้ำเพิ่นเลยเพิ่นนั่น
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดเห็นหยังก็
เจ็ดเจ็ดก็ว่าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดบ่อืม
แต่ข่อยบ่ได้มั่นใจข่อยมั่นใจ
ผู้เห็น
เจ็ดเจ็ดไม่ว่าเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้เอาแล้วแต่อันนั้น
เก้าแปดแปดเก้ากับเลขทูปข่อยนั่น
กูเบิ่ง
อืม
ตัวนี้เพราะว่ามัน
ว่าเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลยกู
ข่อยบอกซื่อๆเด้
เขาเห็นหมองไหนอีกบ่นี่
บอกว่านั่นแหละ
บ่
เจ็ดเดียวเขา
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหล
เขา
อ๋อ
ะบ่ได้เห็นหลายดอกกำลังมาเองเนาะนี่
เนาะ
เออเนาะ
ตาเฒ่าข่อยบอกให้กำลัง
นี่
หนึ่งหนึ่ง
มา
เจ็ดเจ็ดน่ะเอิงอ่ะ
เออ
เจ็ดเจ็ดบ่
สาวว่าเจ็ดเจ็ดมาก็ว่าเขาก็ว่าหนึ่งหนึ่งแล้ว
กูว่าหนึ่งเจ็ด อีว่าหนึ่งเจ็ด
เอา
หนึ่งเจ็ด
ได้เขาบอก
อย่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเออ
หนึ่งเจ็ด
แม่นบ่
เพราะว่าหนึ่งเจ็ดเพราะว่า
อ๋อ
สิบเอ็ดก็ได้
มาเอาได้ไหน
อืมเจ็ดอีกแล้วเป็ดตาย่านเนาะเพิ่นว่า
อืม
ไม่ต้องสองคนหรอกค่ะสองต้นบอกข้าวนะคุณสุพลเอาสองให้แล้วต้นบอกข้าวนี่ <laughs> มองตอนตอนมาตอนแรก
เอ็งหนึ่งหนึ่ง
เพิ่นก็เห็นอยู่แถวๆนี่อยู่ได้เดี๋ยว
กูมองเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเออ
บน
อืม
มัน
มองไหนมองไหนก็เอามองนี้มันว่า
นี่ ศูนย์หนึ่ง
ตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออแม่นบ่เออ
ศูนย์หนึ่ง
หมู่บ้านศูนย์
ตัวนี้ตัวนี้ศูนย์เจ็ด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 ศูนย์เจ็ดศูนย์กับศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวอ้อมอีกก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว
ยายสีเสือแล้วอยู่น้ำ
เดี๋ยวอ้อมตัวข้าวแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
มันตายเห็นเลยไหนเขาเบิ่งเลย
อ้อมอีกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเอ่อแถวบริเวณตรงจุดนี่ครับนี่นี่ที่เพิ่นซี่นี่แหละ
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเด้อ
เจ็ดศูนย์
ให้มองไหนเจ็ดศูนย์
นี่นี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งก็ส่งได้ศูนย์หนึ่งก็ส่ง
เจ็ดเจ็ดศูนย์อยู่แถวแถวนี้เพิ่นว่าเนาะแล้วก็อิหยังก็
ศูนย์หนึ่งนี่นะ
เจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งอยู่แถวนี้
สาธุให้คิวให้
เพิ่นคิวแน่
โอ
เทียงเด้
นะเขาเขาก็ดัง
้
อแม่นางเอ้ย
เลยเห็นเขา
นี่ครับนี่ครับ
ได้กินได้ยาก
เนี่ยเนาะ
ศูนย์หนึ่งอยู่แถวแถวนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
แน่
แต่แถวแถวนี้จักสิมีบ่มีผมให้ซองกันเด้อนี่
หัวท่านเนาะ
นี่ครับ
มันก็เป็นพญานาคให้งามนะเห็นยนต์ให้ยังไง โดนแล้วแต่ใหม่ๆงามตาละโบข่อยบ่เคยมาเบิ่ง
อืม อ๋อ อ่ะ
โอ้ยให้ถือ
วันพระนี่แหละปากันเอา
แคปแคปไว้เด้อครับแคปไว้ผมบ่ได้ถ่ายโดนปานใดให้แคปไว้ครับให้แคปไว้นี่ฮะเพิ่นว่าเห็นอยู่ตรงจุดนี้นำอ่ะถ่ายตรงนี้ก่อนจุดนี้นำ
เดี๋ยวห่อเหล็กเยอะ
เนี่ย เพิ่นเห็นมาโดนแล้วนะครับ
ตามหนัง
เบิ่งน้ำอันนี้มัน
มึงมึงมึงหยัง
เบิ่งน้ำโทรศัพท์มันนึงแสกออกมาเห็นสองสามเนาะ
มันสองศูนย์ว่ะนั่น
นั่นเห็นสองสามบนว่าแสกออกมา
แสกแสกแสกอยู่ในโทรศัพท์เด้มันยังเออ
อ๋อแสกอยู่ในโทรศัพท์
เออมันเคยออกไหน
ตัวนี้ตัวหมองสิบมองมองหนึ่งมอง
อืม
มองหนึ่งเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนี่แหละเออ
ไหนมองไหนมองไหน
มองหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวนะ
เรื่องมองหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
มองเจ็ดเจ็ดฮะ
มองเจ็ดเจ็ดนี่เอ้าหายไปใส่บ่เจ็ดเจ็ดแต่ละ
แน่
นั่นแน่แน่แท้
เออนี่เออ
ไหน
เออมันแสกกัน
ขายแนว เจอกูเจอได้เอา
สามสอง
ยืดแล้วกูเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดกูน่ะ
อืม
เจ็ดเจ็ดกันกับว่าคือตัวเลยนี่
อ่ะ มองเนียนบ่
นี่นี่ละนี่ละ
โอ้ยขาดแห้งพูดแล้ว
อืม
เอาเจ็ดเจ็ดน้ำเขา
อ่านี่
ก็นั่นแหละมันออก
เลย เก้า
เห็นนั่นแหละ
ไฟออกนั่นแหละออกตัว
หนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
อืม
นั้นแหละ
ก็เจ็ดเจ็ด
เอาเจ็ดเอง
โอ้มือสั่นแห้ง
เออมือสั่น
เออ
ออกตัวนั้นแหละ
ขาดแล้ว
อ่ะ
ออกตัวนั้นแหละไปเห็นคือกันเลยแม่
เอา
เนาะ
บ่นั่นนั่นสิออกตัวนั้นแหละเออเห็นคือกันเลย
เออเนาะ เนาะ
ก็เจ็ดเจ็ดนั่น
บ่นั่น
เจ็ดเจ็ด
มันยั่งอยู่นะดำๆนั่น
ผู้ใดเห็นก็คือกันเลย
เจ็ดเจ็ดสุดว่ามือนั้นก็เอาต้นละสองร้อยบ่ได้
บ่ได้มื้อใด
งวดที่มันผิดมาว่า
อ๋องวดที่มันผิดเนี่ยนั่นน่ะ
เออเออคอยพันน่ะนะคอยพันเกี่ยวนะ
อ๋อ
สิมาออกงวดนี้ก็บ่ฮู้แหล้ว
เนาะ
บ่ได้บ้า
อ๋อบ่ได้บา
เดี๋ยวจะเสียแล้วตู
รัฐบาลตัวผ้าออกเด็กเฮารัฐบาล
ดีแล้วก็มอง ก็รัฐบาลจ้ะ
อืม
เขาเขาออกลอตเตอรี่
แต่ว่าของงองามเถอะเนาะ
มันงอกงามอยู่บ่
นี่ตัวขาด
เพิ่นสิมาให้โศกอย่าสิว่าจังซั่นให้มาให้โศกเนาะยายเนียน
มันงอลองงองงามนะ
อ๋อ
หมู่เฮาสิมาอยู่วันผาน้ำเพิ่นนี่มันอันนี้แหละ
เออแต่เพิ่นให้ถือสักสองงวดยังถือว่าเป็นเนาะ
แต่ใบมันมีสิบสี่ใบ เออ
ครับ
ก็
ก็แล้วหายบ่เอาพากันบ่เอาหนึ่งเจ็ดนั้น
บ่เป็น บ่เลขอ่านแล้วก็บ่ซื้อ
ออกแล้วเนาะ มีแต่อัน เจ็ดนั้นจ้ะ
เออ
หนึ่งเจ็ดออกแล้ว
จ้ะ ก็ยังบ่อัน
เพิ่นว่า คล้ายพญานาคนะครับคล้ายพญานาคเด้อครับ
ก็เห็นหนึ่งเจ็ด
เพิ่นบอกให้ซื้อถือมาสักสองงวดได้ว่าหาแต่ซื้อ
พี่น้องเพิ่นน่ะ อืม
อ้าว
บ่เป็นมีแต่เลขอ่านก็มันบ่
อืม
ตั้งใจซื้อเนาะ
เจ็บเจ็บยังอยู่เพิ่นน่ะ
เอาหาแลนซื้อบ่เป็นนะเขา
สวัสดีคุณสุสุพรนะครับสิทธิชัยสวัสดีครับผม อ่ะ บอดนบอดน โอ้ย เลขที่เพิ่นเห็น มันก็หลายตัวเลขเนาะตาที่เห็นเนี่ยคือเลขทูป เลขทูป
เด็กถูกนี่ชัด
ในยายเนาะ
จ้า
เลขทูปเลขทูป เลขทูปนี่สิเป็น
สองศูนย์หก
สองศูนย์หกเลขทูปยายยายเห็นหยังก็
แม่
สองศูนย์หกคือกันนั่นแหละ
บอบอไอ้ยาย
ศูนย์หกนั่นแหละนะ
บอแม่นเลขทูปแม่ต้งต้นต้นบักพร้าว
เลขนั่นนะ สามแปดเก้า
สามแปดเก้ายายเพิ่นเห็นสามแปดเก้า อันยาย
บ่ค่อยบ่
ยายคอยนี่ซื้อแล้ว
ได้สี
ยายคอยยายสี
เจ็ด นี่ก็จ้ะ
เออซื้อแล้ว
ยายสีได้หยังก็
ได้แปดเก้าเก้าแปดคือกันซื้อ
เจ็ดเก้า
ฮะ
แล้วซื้อแล้วลอตเตอรี่เออจ้าจ้าซื้อแล้ว
ซื้อแล้วแปดเก้า แปดเก้าคือเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปดนี่กลับเลย
อ่าแปดเก้าเก้าแปดพุ่นนะเพิ่นก็ซื้อแล้ว
เดี๋ยวใช้ของเขานั่นยัง จะอดทายน้ำเข้าหลักทัดเลย
ไปตรงกันเลขซื้อแล้วนะครับ
ซื้อแล้ว
บ้านเลขที่อะไรบ้านเลขที่บ้านเลขที่เท่าไหร่ยาย
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าโอ้ยถึงมีเจ็ด โอ้ยเจ็ดมาสิมาดูอะเถอะไปใส่กับเจ็ดเจ็ดเมื่อกี้ก็เจ็ดเจ็ดอืมเนาะ
มันบ่หูแล้วของมันอันนี้
อันนี้ก็เจ็ด
เยอะแฟน
บ่แน่เด้อเจ็ดเนี่ยเจ็ดทำงานตลอดได้
หก บ่บ่
นี่โอ้บ้านเลขที่เท่าไหร่คุณ
ออกทั้งปีหมดปีมื้อนี้ชาติ
แม่น
บ้านเลขที่ก้อยกับบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ด
บ่ออกอยู่สองงวด อืม
สองศูนย์หกแล้วก็สองศูนย์หนึ่งที่มัน
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะ
เลขเจ็ดมัน
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
เจ็ดเจ็ดมันบ่หายแล้วนะ
เอาขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe เดี๋ยวเจ็ดหาตามถูกงวดค่ะแอด ตามถูกงวดว่าเจ็ดหา คือบ่ล่ะเจ็ดหา
เจ็ดหาเจ็ดเจ็ดหาคันเจ้าสิซื้อเจ้าซื้อทะเลินเจ็ดหกไปเลย
อ๋อคนนะ
เออ
อันอันย่าหยังกอบคนนะ
เยสีนี่เลยบอกเจ็ดหก
ยายสี
เออ
ถ้าเจ้าสิซื้อเจ็ดหาซื้อทะเลินไปเลยนะทะเลินคือซื้อเจ็ดซื้อขึ้นเจ็ดหาแล้วเจ็ดหกน้ำ
เจ็ดหก ซื้อขึ้น เออเอาอันนี้แหละเลขเจ้าตามเลยกับมันหัววันนี้มันมี
คือคือไว้
แปดเก้าวันนี้ต้องคอยซื้อแล้วลอตเตอรี่ยังไงเก้าแปด
ฮะ ยังก็
แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปดคอยกลับหมดแล้วลอตเตอรี่
แปดเก้าเก้าแปดมันกำมาแล้วอายุย่ายจักปี
ยาย
ครับนี่นี่ขย่าย่าย่านี่
หกสิบเจ็ด
หกสิบแปดหกสิบแปด
เขาถาม
คอยหกสิบเจ็ด
หกสิบแปดอ๋อย่ายน่ะหก
หกสิบเจ็ด
ย่ายย่ายสีหก
หกสิบเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เออ
ย่าย
หกแปดเดี๋ยวนี้
หกแปด หกเจ็ดหกแปด
หมดเดียว
ไม่ มันบอกผมเลขเจ็ดเลขแปดนี่คือเก่านี่เนาะ
อีหลีวะ
โอ้ย
ยายนี่ได้เลยยาย
เอ
เฮ้ย
อย่ายนั่นเท่าไหร่
บ่ฮู้
ยายนี่เท่าใดบ่หู
นี่ละกล้าบ่ฮู้
หกมันก็เป็นเลขเก้าได้
นะเพิ่น
เออหกก็เป็นเลขเก้าได้เนาะยายเนาะ
ได้ เออ
เจ้า
หกก็เป็นเลขเก้าได้
หกสี่ นี่กับที่ละก้ากับหกสี่
หกสี่
หกสี่
ผมจะใช่หกสี่นั่นเอาเลย
เนี่ย
อืมมีหกหาบ่วะนี่
หกหาบ่
<laughs>
หาบ่มี
ได้มีคนไหน
อายุย่ายครับอายุย่ายเจ้าของเจ้าของที
ซื้อหกเจ็ดคอยก็ยังสิเอาอยู่ได้หกเจ็ดนี่
หก
หกสิบแปด
หกแปดนะ
หกเจ็ด
ย่ายสีย่ายสีเมื่อกี้เพิ่นหกหกเจ็ดนะครับ
เจ็ด เออ
อ่าใช่ใช่ฮะแอดเจ็ดหกแปดเจ็ดห้าเพิ่นนะเอาตามนั้นก็ได้คุณอำนาจนะครับ อืมอายุย่ายเจ็ดสิบแปดปีเด้อให้สื่อตามคุณย่ายก็ได้
อย่าลงแต่หกศูนย์น่ะ
อันจะลงแต่หกศูนย์ แม่นหกศูนย์ไปไปตกกับเหล็กเหล็กถูก
หกศูนย์มันจะเป็นเลขเลขบน
ไปตกกับเหล็กถูกได้ย่าย
ก็เลขถูก เอาก็คอย
ว่าบ่
นี่
ไปเอาปลาฝุ่นคอยกระไดเนาะปลาไห้ฝุ่น
เข้าใจ เออนั่น
ได้หก
ไปเอาจากไหนป่าให้
หกแล้วก็เลขศูนย์คงยงเลยแหละอยู่น้ำเลขศูนย์
เอามันคงโยงยังไงมงคงเอามามานั่งหนีมานั่งหนีถามเนี่ยจะหน่อย
พูนมองโคกกูปลาไห้คอยไปจุดถูก
มานั่งนี่นั่งลงนั่งลง
มามานั่งนี้มานั่งนี้มานั่งนี้เออ
นั่งนี้ก็ได้คอยไปเซ็นมือเขาซัก
เอามือ
ก็ทราบ
เส้นมือเขาซัก
เออเซ็น
ไหไหมานั่งใกล้ๆเบิ้งนี่เออถามเนี่ย
พอแล้วซ้ำนี่ก็ดีแล้วแหละ
บ่เสียงมันสิบ่เข้าไหม
ไอ้ให้เขา
บ่ได้ยินเอา
มา
เขาก็
เข้ามาอันนี้หน่อย
มาน้องมาเอาน้ำเพื่อนน้ำเสียงเขา
เออคอยบ่ถือดอก
มา
แต่ว่าเรียนเจ้า
เจ้าย้ำมาอีกก็ได้
เออ
ไปเซ็นอยู่ปลาไห้มันได้เลขเลข
เออเออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอใหญ่เอา
หกศูนย์หนึ่งแปด
เออบอ
ฮะเอาเอามามาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เลข มันมีสี่ตัวหกศูนย์หนึ่ง
อ่ะ
ว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
แปด
จะเอาข้าวมาถามบอกเรียนเราจัดจัดไปอย่าง
อันนี้จริงดีกว่า ปึ๊บหันหน้าจังเลยเอาไปเซ็นเมื่อไหร่คงโยงเห็นยังเกาะ
เออ เห็นปลาไห้ผุนปลาโคกผุนเซ็นวางมือสากเอาเอาถูไปจุดมันมีเลข
ปลาให้ เออ
หกเลขศูนย์หนึ่งแปดเลขสี่ตัว
อ๋อศูนย์หนึ่งแปดเลขศูนย์หนึ่งแปดเลขสี่ตัวเลย
เออ
อ๋อ
อย่าไปตาว่าบ่อย่าอย่าไปตา
ไม่เห็นจักสันกับบางสันนั่นน่ะน้ำถูกอ่ะ
บ่
ว่าบ่ซื้อเด้อหกเจ็ดเจ็ดหกกลับอันนี้นี่ซื้อเลย
เออ จักมันสิออกบอกกับบ่หูแล้วคุณนายจ๋า
อ๋อ แล้วเราเราย่าหมักหมักเลขหยังบัดนี้
ว่าก็มักเลขหกศูนย์ที
หก
ศูนย์หกก่อน
เลข
ศูนย์
ก็สิเอาอยู่นี่
บน
โอ้คือจังหมักเลขศูนย์หกหกศูนย์
มากกว่ากะใจมักเนาะกับภาษีจังสันก็เอาจังสันว่าแม่นละ
อ๋อ
<laughs> โอ้ย
เออเนาะ
เส้นไหนจังสันก็ซื้อจังสันวะ
โอ้มันไปตกกับเลขถูกนี่พอดี
อืม เลขถูกนี่ก็มีหกศูนย์
นี่มีหกศูนย์คือกัน
เออถือแล้วคอย
ถึกแล้วคอย
เออคอยซื้อสองใบ
ซื้อสองซื้อไว้แล้วสองใบ
เออแฟนคอยซื้อไว้
อ๋อ
สาพันบอก
เขาเขาถามว่าฝันบ่
โอ้มันสิพันจะได้เนาะเลขมันสิออกมันสิมาหูจังไดของบ่ทันได้พัน ก็ยังว่าเอาน้ำเหล็กถูกจะจะปลาโคกพุ่นอยู่บ่ให้
เอาเลขธูปเลย บ่เปลี่ยนใจเลยแม่นบ่นี่หกศูนย์หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์เห็นชัดแห้งอยู่ในปลาโคก
ยังชัดแห้ง อ๋อไปตรงกับเลขถูกตัวนี้เลยนี่
แล้วก็จะได้หัวตรงบ่เนี่ย
นี่นี่นี่ นี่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 
พอถือในเราหนา
มันเป็นแต่ว่ามันมันศูนย์หกได้เนี่ยสองศูนย์หกสองศูนย์หก
สองศูนย์หกจ้าจะซื้อไว้แล้วแหละถือบ่ถือหูกันพนันมันมันแม่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะถือก็ซื้อบามีดวงดีเตอปะ
อืม เนาะ อ๋อ แม่นถือว่ามีดวงเนาะ
เดี๋ยวไม่ด้วงค่ะ
เออ
เออ
อืม
โอเค
อันนี้เซ็นมือเขาสาก
อ๋อตอนเขาสาก
สากดับมือนั้นไปเซ็นอยู่ไปบ่ายเจ้าอยู่ป่าหน้าหมูบ่นั้นแห้งเท่าไร
สากดับ อืม บ่คือแห้งไปได้
เฮ็ด เฮ็ดให้เจ้าของตาย
ฮะ
เฮ็ดให้เจ้าของเราตายบุญ
แม่นบ่
เออ
ผีนะ
เออ
เป็นกรรมในผีนี่เฮ็ดเจ้าของตาย
บ่อันนี้มันก็เราสิตายเองเนาะก็ธรรมชาติของคนสิตายมันก็
อืม อืม
ที่เราศักดิ์สิทธิ์นะ
บ่ศักดิ์สิทธิ์แบบใด
ศักดิ์สิทธิ์วะเจ้าของลบหลู่บ่ได้เนาะ
อ๋อไปลบหลู่จั่งใดจะไปลบหลู่เพิ่น
ไป ไปฆ่างูเหลือมที่คนสิได้เป็น
ฮะ
เราไปเราไปฆ่างูเหลือมเท่านั้นเราเอางูเหลือมไปผูกไว้ป่าหน้าน่ะ
โอ้ไปฆ่างูเหลือม บ่
ตายโดนแล้วแหละได้
อ้าวฆ่างูเหลือมแล้วเป็นจั่งใดต่อ
มันก็เราก็ตายแล้วเนาะเราป่วยเขาเดียวตายกะทันหันเนาะ
บ่
เขาว่าเป็นโรคเส้นโลหิตแตกเขาว่า
อ๋อก็เลยว่าเจ้าที่แรง
อืม ตัวเล็กเราก็ฆ่างูแล้วเท่านั้นฆ่างูเหลือม
ฆ่างูเหลือมขาขาไปไสขาไปกินฆ่าซื่อๆนี่
ขาทิ่มสิของงูมันกินปลากินกบกินเขียดเนาะเอาไว้เฮ็ดหยังมัน
ฆ่าทิ่มนี่ อ้อ
มันบ่แม่นแนวเอาไว้ดอกงูเหลือมกินเด็กน้อยก็มีได้
บ่
เอ้ยมันกินหอกเด็กน้อยกินหอกงัวน้อยพุ่น
อ๋อ
งูตัวใหญ่งูตัวนั้น
ตัวใหญ่แรงปานใด
โอ้ใหญ่แฮงอะเนาะก็สมัยแต่ตั้งแต่หลายปีแล้ว
อ๋อ
ลุงคำเราเราก็เสียชีวิตหวะ
ครับ
เราเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วมาได้สิบปีแล้วเราตายมาเนี่ย
อืม
แต่เราได้ที่ใหม่ๆ
ครับ
ที่บ่อนไห้เรานี่แหละบ่อนบ่ค่อยไปเซ็นแหละ
ครับ
แต่มันเป็นเลขหกศูนย์ปงยงเลยแหละน้ำทูบ
คงโยงเลย
อืมมันอยู่มันเป็นสิเป็นเลขบนนี่แหละมันอยู่สูงไหม
อ๋อ
ทางใต้มันก็สิมีหนึ่งแปด
อ๋อหนึ่งแปดข้างล่างเลขล่างเอาบ่เลขล่างหนึ่งแปด
บ่ทันได้ซื้อ
เออหนึ่งแปดนี่บ่ทันได้ซื้อแม่นบ่
บ่
ซื้อแต่
ซื้อแต่หกศูนย์สองใบ
หกศูนย์ อืม
กับสองหกศูนย์เท่านั้นแหละ
สองหกศูนย์
ซื้อหาเนาะ
เออ เออ
คนอยากได้
แม่น คนอยากได้คนอยากถูก
อยากถือก็ไปทำบุญทำทานแล้วเสียไว้ยังเงิน
เนาะ
คุณนานมีดวง
ได้ใส่บาตรใส่หยังวันพระวันศีลถุงมือวะคัน
ทำบุญบ้าง อืม
มีเงินวะ
ทำบุญนิดๆหน่อยๆเนาะสะสมไปเรื่อยๆ
บ่ บ่นิดน้อยแล้วยายเฮ็ดเป็นแสนกว่าก็มี
บ่ บ่
ลูกชายมาแต่เมืองนอกก็เฮ็ดถนนอยู่วัดปานวะ
อ๋อ วัดป่าพุทธนิมิตนั่นบ่ครับ
จ้า
อืม
ประกันไปทอดผ้าป่าแล้วก็เฮ็ดถนนให้
อืม
เป็นชื่อของยอดเพชรของสัตว์
อืม
หลายปีแล้วแหละ
ครับ
สิถึงยี่สิบปีแล้ววะเฮ็ดมานี่วะ
อืมเฮ็ดนั่นแหละมันก็ทำบุญทำบุญไปเรื่อยแล้วบุญก็ส่งผลเองเนาะนั่นยายเนาะ
เฮ็ดแต่บุญ บุญก็
แม่นบ่
มันก็มาหอตอก
บุญก็ฮอดแล้ววะจังได้กินได้อยากถึงปานนี้เนาะ
บ่เนาะ
มันก็มาถ้าสมมาเลยเนาะเธอนี่เธอ
ให้หน้าตากาก็ได้ซื้อไว้แน่
อืม
น้อยเลยเนาะ
บางคนบางคนว่าโอ้ยทำบุญแล้วบ่ได้มีหยังเลยเพิ่นว่า
อยู่ ได้วะข่อยได้ที่ดินถึงประมาณสิบกว่าไร่พุ่นวะ
นั่น เห็นบ่ ก็แสดงว่าบุญเก่านี่ก็ยังมีอยู่
จ้าบุญเก่ามันมีหลายอยู่
อา
แต่ว่า ถือว่าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญแล้วแหละ
เนาะ
รวยไปหลายก็บ่ดีดอกเอาแค่พอกินก็พอ
เอาแค่พอกินพออยากบ่มีหนี้บ่มีสิน
บ่มีหนี้บ่มีสินหนี้สินก็ของธรรมดาเขาวะ
อืม อืม
<laughs> คนบ่ติดหนี้เขาว่าคนบ่มีเครดิต
เออเนาะ
คนติดหนี้นี่เครดิตสูง
ต้องมีหนี้ นี่ก็อ๋อคนคนมีหนี้แสดงว่ามีเครดิตสูง
นี่ มีเครดิตสูงหวะเขาให้
โอ้ย
ติดหนี้ติดสินได้ซื้อไร่ซื้อนาเนาะ
โอ้บางคนนี่มีหนี้อย่างอื่นมันบ่บ่รู้แต่
บ่ข่อยเอามาซื้อแต่นาเลยแหละข่อย
อืม ให้กำลังใจกับคนที่มีหนี้แหน่ยายสิผมสิจบไลฟ์จบไลฟ์สดล่ะ
ให้กำลังใจแบบใดนี่
เอาคนมีหนี้มีสินว่าอวยพรนี่
ไว้ก่อนนะนะมีหนีมี
มีหนี้
แหล้ว
สินกะ
มีสินก็ถือว่าดีแฮงแล้ว
อืม
มีคนให้ดีกว่าบ่มีหนี้มีสิน
อ๋อมันก็มันหาหาใช้หนี้บ่ได้นี่แหละ เห็นบอกโควิดก็มานี่ยาย
โควิดมากอะปีหลังๆก็หาใส่ไปเรื่อยๆแล้วตัวหนี้มันสิยากหยัง
อืม หวยมันยากแล้วเนี่ยหาซื้อหวยไว้หาหวย
ก็หาซื้อน้ำหวยนี่วะนี่ก็ซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่งก็สิทนใส่ที่นี่
ก็ซื้อบ่ถูก โอ้มันบ่ถูกนี่แหล้วเนาะ
เออให้มันถูกแน่ติ
เหลือหกศูนย์คือย่ายนะยันมันถือ
อืม ให้ก็ให้คนที่ชมอยู่มีหนี้มีสินหมดหนี้หมดสินนะยายเนาะ
อืม ให้คนใดที่มีอันบ่มีหนี้บ่มีสินก็ให้มีอยู่มีกินคนมีหนี้ก็ให้หมดหนี้หมดสินอย่าสิมีติดหนี้
อืม อืม
ไหนมีโต
ให้
ครับ
มีลาบ
มีแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บไข้บ่ป่วยก็ถือว่าดีแล้วพวกคนไทยนี่
เนาะ อืม สาธุ สาธุ สาธุยาย
อืม
นะ
สาธุสาธ
เนาะ
ุ
โอเคครับผม
มีหนี้มีสินถือว่าของธรรมดา
นะ ครับมีหนี้มีสินเป็นของธรรมดานะยายอืม
อืม
เอาละเดี๋ยวผมคงจะตัวเลขมันได้แล้วพอดีว่าสนทนากับยายเพิ่น
อืม
เพิ่นอยู่บ้านบัวไร่เนี่ยแหละครับ
อยู่บ้านบัวไร่อยู่เรือนนี่แหละสวนติดกันนี่แหละ
เออบ้าน ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับ เอายายไม่ฝากคนท่านผู้ชมนะครับ
ให้เศร้า
ฝากท่านผู้ชมเด้อทุกผู้ทุกคนให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อมีความสุขความเจริญให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
ตลอดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยสุขหมานสุขคนเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุอายุมันควรยืนให้โชคให้ลาภเด้อให้ถือรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ สาธุครับสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สาธุทุกคนนั่นแหละมีโชคมีลาภ
คนมีหนี้นี่มีเครดิตสูงถ้าไม่มีหนี้ไม่มีสินก็อยู่กิน
อืม